พากันไปไสน้อ ปาดหอบครัวกันไป จักตัวนั่น
สาม
นอนหมาหนึ่งสองสามตัว ครอบครัวของเขา เดี๋ยวพี่น้อง ชีวิตเฮาเลือกเกิดบ่ได้แต่เลือกที่สิเป็นได้
รถบ้านนี่นี่เห็นว่ามีรถของเขา
รถบ้าน มีหม้อหุงข้าว มีหลังคา มีเก้าอี้
มีหม้อแบตพร้อม
มีหมาขาวสามตัว
เออ
โอ้ย
อบอุ่น
ชีวิต
มีความสุข
ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นนี่ล่ะหมานี่เป็นสหายที่ซื่อสัตย์แฮง บอกเลย เนี่ย หาวพร้อมแล้ว
นกนาน
เออ
แอร์ธรรมชาติ
เอ้ย
แม่เราพาลูกๆเราไปใส่แล้ว
สิพาลูกๆไปใส่ละแม่
อย่าตวนเด้อ
โอ้ย มันกะสิบ่โตนดอกคือสิบ่ย่านเจ็บอยู่บ่ ตอนนี้อยู่ที่ชัยภูมินะคะ
ที่ภูเขียว
อยู่ที่ภูเขียว น้องๆน่ารักมากเลย ขออนุญาต เจ้าของรถแล้วก็เจ้าของน้องหมาด้วยนะคะ เห็นหมาเห็นแมวแบบนี้บ่ได้เด้แบบ มันเป็นตาซังแหม <laughs>
ก็เนี่ย
มันคือกันบ่เลยสามตัวคอกเดียวกันบ่วะ โอ้น่ารัก ห้ามโดดนะ
ความสุขคนแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
เออ ความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกัน บางคนก็ พอเพียงพอใจ แบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของเพิ่นแล้ว เอาเดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
นกนาน